มณีมายาAudiobooks ภูมิใจเสนอ นิยายเสียงเรื่อง ดอกไม้ในดงมาร บทประพันธ์โดยมณีมายาและให้เสียงพากย์โดยมณีมายา คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแนวโรแมนซ์ 20 บวก ตบจูบ และดราม่า รวมถึงฉากอิโรติกที่มณีจัดเต็มให้กับแฟนๆได้รับฟัง เรียกได้ว่าคุ้มกับการรอคอยอย่างแน่นอน และบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าพระเอกของเรากินจุมากๆ และตอนนี้ฉบับเต็มมีวางจำหน่ายที่เว็บ mebmarket.com ในราคาโปรโมชั่น 199 บาท และมีทั้งหมด 19 EP แฟนๆ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บ mebmarket.com มณีแนบลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือถ้าหากหาลิงก์ไม่เจอ สามารถเข้าไปที่เว็บ Meb Market และพิมพ์ชื่อนิยายพร้อมกับนามปากกาของมณีได้เลยนะคะ มณีฝากแฟนๆ อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ส่วนฉบับ YouTube นั้น วันนี้มณีได้นำมาให้แฟนๆ ได้รับฟังกัน ตั้งแต่ต้นจนจบอย่างแน่นอน เพียงแต่จะต้องตัดฉากอิโรติกออกไปทั้งหมดเพื่อความเหมาะสม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังมณีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับมณีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาละค่ะหากพร้อมแล้ว ไปรับฟังดอกไม้ในดงมารกันได้เลยค่ะ ดอกไม้ในดงมารตอนที่ 9 ช่วงเวลาดินเนอร์ผ่านไป สุพนิกาเก็บจานอาหารเข้าไปล้างในครัวให้เรียบร้อย น่าแปลกใจตัวเองว่าไม่เคยทำอะไรสักอย่าง แต่ดันอยากทำให้พ่อเสือยิ้มยากคนนั้น และเมื่อล้างจานเสร็จ เธอก็เดินไปที่ห้องรับแขก ก็เห็นเขาออกไปยืนรับลมที่ระเบียงหน้าบ้าน เธอจึงเดินไปหาและหยุดยืนอยู่ด้านหลัง เห็นแต่ในมือเขาคีบบุหรี่ และควันสีเทาที่ลอยขึ้นไปในอากาศแต่สัญชาตญาณทำให้รู้ว่ามีคนยืนอยู่ด้านหลัง ทำให้เขาลดมือข้างที่คีบบุหรี่ลง แล้วหันกลับไปหาเธอ เอียงใบหน้าออกข้างเล็กน้อย เพื่อพ่นควันออกไป พร้อมกับขมวดคิ้วเหมือนมีความเครียด ง่วงหรือยัง เขาถามเสียงนุ่มอ่อนโยน เธอจึงส่ายหน้า ดูเหมือนเธออยากจะพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่กล้า มีความประหม่าจนต้องเลียริมฝีปากซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาจึงเดินเข้าไปชิดพร้อมกับจับใบหน้าเธอเอาไว้ ด้วยความอดใจไม่ไหว ก็ก้มลงจูบซะเลย คนตัวเล็กก็ไม่ได้ต่อต้าน หากแต่หลับตารับสัมผัสว้าหวาม ที่ต้องยอมรับว่าทำให้เธอตกลงไปในหุบเหวแห่งอารมณ์รักยังถอนตัวไม่ขึ้น อยากพูดอะไรหืม เขากระซิบถามเมื่อถอนจูบออก หนึ่งขอ โทรศัพท์หาพ่อจะได้ไหมคะ หนึ่งอยากส่งข่าว แค่ส่งข่าว เธอเอ่ยขอร้องด้วยน้ำเสียงหม่นปนวาวอนทว่าเธอกลับเห็นแนวสันกรามของเขานูนเด่นเหมือนกำลังกัดฟัน พรุ่งนี้เช้าจะให้โทร แต่แค่ส่งข่าว ส่วนเรื่องอื่นยังไม่ถึงเวลา เขาบอกเสียงหม่นเช่นกัน เธอจึงได้แต่พยักหน้ารับ หนึ่งอยากให้คุณเล่าให้หนึ่งฟัง ทุกเรื่องจะได้ไหม หนึ่งอยากเข้าใจ เธอสบตาคมเบาวอน เขาจึงพ่นลมหายใจออกมาเบาๆก่อนจะพยักหน้า ในเมื่อทุกอย่างมันพลิกผันแบบนี้แล้ว ก็คงต้องเล่า ว่าแล้วเขาจึงจูงมือเธอกลับเข้าไปในบ้าน ปิดประตูและพาไปนั่งตรงโซฟา เอนหลังพิงอย่างผ่อนคลาย สายตายังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่เปิดอ้ารับลม วงแขนแกร่ง รั้งเธอเข้ามากอดแน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะลุกหนีเมื่อฟังจบ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำให้คุณเกลียดหรือว่าเข้าใจ และไม่คิดว่าความรู้สึกมันจะกลับตาลปัตรแบบนี้ อะไรคือกลับตาลปัตรคะ เธอถามพลางเงยหน้าขึ้นมองปลายคางของเขา แล้วคิดว่าอะไรล่ะ ที่กลับตาลปัตรคุณเรียกผมว่าโจร และผมฉุดคุณมาเพื่อหวังจะได้แก้แค้นกับเรื่องราวในอดีต แต่กลับเป็นผมซะเองที่ขุดหลุมแล้วกระโดดลงไปเอง หนึ่งไม่เข้าใจ ในสมองปั่นป่วนไปหมด ตีกันให้วุ่น จะเกลียด ขยะแขยงหรือว่ายังไงดี ผมทำให้หนึ่งขยะแขยงเหรอ เขากระซิบถาม เธอจึงส่ายหน้าน้อยๆ ผมนึกว่าจะได้ปราบพยศคุณที่ไหนได้ เขาหยุดเอาไว้ก่อนจะก้มหน้าลงไปหาเธอ แล้วเอ่ยต่อ คุณอ่อนหวานจนผมโหดไม่ลง สวรรค์ช่างเล่นตลกกับผม หนึ่งไม่ใช่คนอ่อนหวานซะหน่อย เธอปฏิเสธเสียงหวาน แต่เขาสัมผัสแล้วมันเป็นเช่นนั้น ซึ่งดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีเมื่อแนบชิดกันบนเตียง เฮ้ยหนึ่ง ครอบครัวเราทั้งสองรู้จักกัน พ่อของหนึ่งตอนนั้น เขาร่ำรวย ทำธุรกิจซื้อขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ปล่อยกู้ พ่อผมรับเหมา ก่อสร้าง เราไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกัน แต่พ่อหนึ่งเป็นเจ้าหนี้ ทรัพย์สินที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้ พ่อผมเขานำไปจำนองกับพ่อหนึ่ง เพื่อไปเป็นทุนสำรอง เศรษฐกิจก็ไม่เป็นใจ เงินที่ลงทุนก็จมหาย โดนฟ้องร้องจ่ายค่าปรับ และทีมผู้รับเหมาช่วงก็หนีงาน ไม่มีเงินไปคืนเจ้าหนี้ตามเวลากำหนด ที่ดินผืนนั้น100 ไร่ ปัจจุบันมันคือทำเลทองติดสนามบิน มันก็ตกเป็นของพ่อหนึ่ง และอีกผืนสำคัญคือบ้านก็เป็นของเขา เขาหยุดเล่าพลางสูดลมหายใจเข้าปอดลึก นี่แค่เล่าคร่าวๆให้ได้รับรู้ เขายังไม่ได้เล่าถึงความชั่วของพ่อเธอ กลัวว่าจะรับไม่ได้ หนึ่งยังมองไม่เห็นประเด็นที่ เขาเผาบ้าน ในจังหวะที่พ่อกำลังจะฆ่าตัวตาย เพราะไม่เหลืออะไร เขาเผาไล่ที่เรา อะไรนะคะ เผาบ้านไล่ที่ เธอถามย้ำด้วยความตกใจ และน่าจะตกใจยิ่งกว่านี้ ที่ดิน100 ไร่นั้น เขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ไป อย่างไม่ชอบธรรม ทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อไม่มีทางหาเงินมาคืนได้ และใช่ เขาทำสำเร็จ พ่อได้ที่ดินมาโดยไม่ชอบ พ่อทำอะไรคะ เธอถามเขาเสียงเครือ อยากฟังจริงเหรอ เขาเข้าไปแทรกแซงโครงการที่พ่อรับเหมา จ้างให้คนงานหนีทั้งหมด งานไม่เสร็จ ผิดนัด เราก็โดนฟ้อง โดนปรับ ใช้หนี้ไม่ไหว จนประกาศล้มละลาย เราไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเพื่อเอาที่ดินออกมา ทำทุกวิถีทาง แต่ก็ถูกเขาขัดขวางทุกอย่างเหมือนกัน รู้มาตลอดว่าเขาทำเลวกับเรา แต่ใครจะช่วยได้ สุดท้ายเขาก็ยึดไปอย่างหน้าตาเฉย และเขาอยากได้ที่ของบ้านหลังนั้น พอพ่อไม่ออก เขาก็เผาเพื่อไล่พวกเรา บ้านคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ เราเหลือแค่เสื้อผ้าติดตัว และเอกสารสำคัญ ระหกระเหิน รับจ้างรายวัน จนมาเจอผู้ใหญ่ใจดี เมื่อเขาเล่าจบก็หลับตาลงเพื่อไล่น้ำตาร้อนๆที่คลอขังตรงหัวตา คุณอยากได้ที่ดินผืนนั้นคืน เธอถามเสียงเครือ และเจ็บจุกไปหมดทั้งหัวใจ ไม่คิดว่าพ่อที่เธอรัก และสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมาปรนเปรอลูกสาวเพียงคนเดียวเช่นเธอ จะได้มาจากการเอาเปรียบคนอื่นได้อย่างเลวร้ายถึงเพียงนี้ มันเจ็บปวดนะ กับภาพไฟไหม้ที่เลือนรางตอน5 ขวบ แต่เด่นชัดในความทรงจำไม่เคยลืม คุณกำลังแก้แค้นพ่อผ่านหนึ่งเหรอ สิ้นคำเธอก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับน้ำตาไหลลินลงทางหางตา ขณะเดียวกันเขาก็ตาแดงก่ำไม่ต่างกัน พ่อกับแม่ตรอมใจตาย เพราะฝังใจอยู่กับสมบัติชิ้นนั้นที่สูญเสียไป เจ็บปวดกับการถูกรังแก เพราะคนเลวที่เห็นแก่ตัว เขาเอ่ยเสียงเครือ คุณจึงฉุดหนึ่งมาเพื่อเรียกค่าไถ่แลกกับที่ดินผืนนั้น เธอว่าพลางร้องไห้ออกมาอย่างสุดจะกลั้น นิ้วแกร่งปาดไหลน้ำตาให้ ก่อนจะพรมจูบเพื่อซับน้ำตาให้อีกต่อหนึ่ง พร้อมกับเรียวปากที่กดจูบแนบชิดดูดดื่ม นานจนแทบไม่อยากจะถอยห่าง ผมฉุดคุณมาเพื่อเรียกค่าไถ่แลกกับของสำคัญนั้นจริง แต่มันเป็นของพ่อกับแม่ มันเป็นชีวิตเขา เรากลายเป็นคนไร้บ้าน เร่ร่อน ลำบากกันมาก แล้วพ่อกับแม่ก็รอไม่ไหว ชีวิตผู้หญิงธรรมดาอย่างหนึ่ง มันจะแลกกับที่ดินมูลค่าขนาดนั้นได้ยังไงคะ ก็คงจะมีค่าสำหรับผู้ชายคนนั้น แต่วันนี้ผมกำลังถูกความรู้สึกบางอย่างเล่นงาน อะไรคะ ผมพยายามทวงคืน แก้แค้นทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองชนะ และทำสำเร็จมาตลอด แต่วันนี้เหมือนกำลังแพ้ แพ้เพราะเฉลยตัวร้ายที่ไม่ต่อต้าน ไม่ดื้อกับเขานี่สิ แล้วใครจะต้านไหว คุณวางแผนนานหรือยัง 10 ปีเป็นอย่างต่ำ คุณต้องการแค่ที่ดินทองผืนนั้นใช่ไหมคะ ถ้าคุณได้มันมาแล้ว หนึ่งจะต้องไป ในความคิดของเธอ เขาคงจะต้องการแค่นั้น ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นมา จนกลายเป็นความสุขชั่วคืน ก็แค่ส่วนหนึ่งของการแก้แค้น เมื่อเขาได้ในสิ่งที่ปรารถนา ก็ปล่อยเธอให้เป็นอิสระ คิดแล้วทำไมหัวใจมันเจ็บแปลบขึ้นมา เขาพาเธอให้จมลงไปในห้วงแห่งความว้าหวามด้วยกัน แล้วเธอขึ้นมาไม่ได้ หรือไม่ยอมขึ้นมากันแน่นะ ไม่ได้บอกสักคำว่าหนึ่งจะต้องไป เขาก้มหน้าลงกระซิบ ก่อนที่จะทำให้เธอบิดตัวขยับออกจากอ้อมกอด กฎของตัวประกัน น้ำเสียงงอนเงาขึ้นมาทันทีเชียว ไม่มีสัจจะในหมู่โจรหรอก ได้ของแล้วไม่ปล่อยตัวประกัน ใครจะทำอะไรได้ล่ะ พูดอย่างนี้แล้วเธอก็ยังไม่หายงอน ไม่ยอมมองหน้า และไม่ได้ขยับตัวที่จะลุก แล้วหนึ่งจะไปไหนหืมถ้าผมไม่ให้ไปล่ะ เอาหนึ่งมาจากไหนก็เอาไปคืนที่นั่นล่ะค่ะ ถ้าไม่ให้ล่ะ ถ้าไม่ให้ไป ก็ต้องเอาอะไรมาแลกเปลี่ยน เพื่อจับตัวหนึ่งไว้ให้อยู่ต่อ พูดจบ เธอก็สบตาเขาอีกรอบ มีแต่ใจพังๆ กับร่างโทรมๆพอจะแลกได้ไหม โทรมจริงด้วย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ใช้งานหนักไปหน่อย กับแฟนเก่านั่นเหรอคะ หืมหนึ่งหมายถึงอันนี้เหรอ เขาว่าพลางดันเธอออกเล็กน้อย แล้วก้มลงมองเป้าตัวเอง ถ้ามันได้ใช้งานบ้าง แฟนจะหนีไปมีชู้เหรอ เขาตอบกวนๆเสียอย่างนั้น แต่มันกลับกระตุ้นต่อมหึงขึ้นมาเสียดื้อๆว่าแล้วเธอก็มองหน้าเขาตาดุ แล้วขยับตัวออกห่างกำลังจะลุก แต่เขาคว้าข้อมือเธอเอาไว้ หนึ่ง หนึ่งจะไปนอนแล้วค่ะ เธอว่าพลางบิดข้อมือ หนึ่งเริ่มก่อน แล้วจะงอนเองไม่ได้นะเรื่องเนี้ย ก็เรื่องใช้งานกับแฟนเก่า คงจะเสียดายถึงกลับมา คงจะมีอะไรที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน เขาตอบ เธอก็ไม่รอฟัง โน่นเดินดุมๆกลับห้องนอนไปเลย เขาก็ได้แต่นั่งถอนใจ พิจารณาอยู่กับอารมณ์ของตัวเองนานหลายนาที แล้วจึงตัดสินใจเดินตาม จากเรื่องราวเคร่งเครียดของอดีต กลายเป็นเรื่องชู้สาวเสียได้ พอกลับเข้ามาในห้อง ไฟก็ปิดหมดแล้ว ส่วนเฉลยแสนรักก็นอนหันหลังห่มผ้า คิดว่าจะรอดหรือนั่น เขาคิดก่อนจะขยับขึ้นเตียง และสอดตัวเข้าไปอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกับเธอ กอดเธอไว้จากด้านหลัง ส่วนแขนอีกข้างก็ยกขึ้นค้ำข้อศอกกับหมอน หนึ่ง เขารั้งเธอเข้ามากอดแนบชิดก่อนเอ่ยต่อ ก็หนึ่งถาม และผมยังไม่ได้ตอบแบบนั้นซะหน่อย เขารีบแก้ตัว หากแต่หญิงสาวยังทำหน้าบูดบึ้งไม่ยอมหันกลับมา หรือเธอจะหึงและหวงร่างกายของเขาหรือ บ้าน่ะ ไม่ใช่หรอก อยู่ๆก็งอนขึ้นมาเรื่องของพรีมซะงั้น เขากระซิบชิดใบหู ไม่ได้งอนค่ะ เธอตอบเสียงห้วนแต่เบา จริงเหรอ นี่อะไรเนี่ย เขาถามพลางจับหัวไหล่แล้วพลิกเธอให้หันกลับมา ก่อนจะเอามือบีบจมูกเธอ แล้วขยับมาบีบปลายคางเบาๆ ไหนๆก็พูดความจริงกันมาจนถึงป่านนี้แล้ว ทั้งเรื่องในอดีตของเราสองครอบครัว แล้วเรื่องอื่นๆ เราคุยกันตรงๆก็ได้ เพื่อให้เข้าใจ หนึ่งแค่อยู่ๆก็คิดถึงตอนที่คุณอยู่กับเธอ คุณต้องทำแบบที่ทำกับหนึ่งอย่างแน่นอน เธอตอบอึกอักขัดเขิน และหน้าแดงอย่างชัดเจน ทำยังไงเหรอทำกับหนึ่งนะ เขาถามพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เธอก็ได้แต่ก้มหน้างุด แต่เขากลับเชยคางเธอให้เงยขึ้น ผมกับพรีมคบกันได้แค่ปีเดียว เลิกกันมา6 เดือนแล้ว แต่ระหว่างที่คบกันก็ เขายังไม่ทันพูดจบ เธอก็ยกมือขึ้นปิดหูตัวเองเสียอย่างนั้น ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่รู้สึกกับหนึ่งเลย แปลกมากที่ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจเธอเท่าที่ควร พยายามประคองชีวิตให้ไปด้วยกันได้ ผมละเลยเรื่องบนเตียงมากเกินไป เป็นเพราะว่าไม่ได้ต้องการมากพอ ไม่ได้รู้สึกมากพอ จนทำให้เธอเลือกที่จะให้คนอื่นทำหน้าที่แทนผม เขาก็จับมือเธอให้ออกจากหูที่ปิดไว้ ผมมันจืดชืด ไร้รสชาติ ผู้หญิงถึงแอบไปมีคนอื่นได้ คุณถาม ผมทำกับเธอแบบเดียวกับที่ทำกับคุณหรือเปล่า เปล่า เขากระซิบเสียงนุ่มอีกครั้ง พลางเอามือเชยคางเธอ แปลกใจตัวเองว่าทำไม ถึงอยากจูบ อยากกลืนกินคุณทั้งตัวแบบนั้น อยู่ใกล้และควบคุมร่างกายไม่ได้ ผมไม่เคยทำแบบนั้นกับใคร แม้แต่กับพรีมก็ไม่เคย คุณไม่ทำแบบนั้นกับเธอ เธอถามย้ำ เขาก็ยิ่งขยับเรียวปาก ชิดกับปากนุ่ม ราวกับจะยั่วแล้วจึงเอ่ยเสียงพร่า แต่กับคุณสงสัยอยู่เหมือนกันว่า คุณกินอะไรเข้าไปถึงได้หอมหวานทั้งตัวแบบเนี้ย เพราะคารมแบบนี้หรือเปล่า เธอถึงกลับมาขอคืนดี คารมดีหรือว่าจะสู้ลีลาลิ้นสว่านได้ยังไง ไม่ได้ทำแน่นะคะ ห่วงแม้กระทั่งปากกับลิ้นเลยนะ ก็หนึ่งห่วงไว้คนเดียวไม่ได้หรือไง ลงโจรเขาให้แล้วเหรอ สิ้นคำเขาก็จูบเบาๆที่ปากอิ่มยังห้ามใจไม่อยู่ ก็โจรอ่อนโยนจนต้านไม่ไหว ตอนนี้โจรหิวแล้ว สิ้นคำเขาก็ขยับตัวลงไปใต้ผ้าห่ม คุณรามเดี๋ยว คำห้ามไม่เป็นผล เมื่อเขารูดกางเกงของเธอออกไปจากสะโพกอย่างรวดเร็ว และเป็นอีกครั้งที่เขาจะอดทนรอ ไม่ทำในสิ่งที่กายปรารถนา จนกว่าเธอจะต้องการมันเอง เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างแนบชิด และต่างรู้ในหัวใจดีว่ากำแพงแห่งความแค้นมันได้พังทลายลงไปแล้ว เพราะความอ่อนโยนระคนเร่าร้อนที่ไม่อาจต่อต้าน และเขาคงจะไม่ปล่อยเธอไป แม้วันใดวันหนึ่งจะได้สิ่งสำคัญของพ่อแม่กลับมาแล้วก็ตาม รุ่งเช้า กาแฟหอมๆปลุกให้ราเมศค่อยๆขยับเปลือกตาอันหนังอึ้งที่แทบจะลืมตาไม่ขึ้น เพราะกว่าเขาจะได้นอน ไม่ใช่เพราะเอาเวลาแนบชิดกับเชลยแสนรักหรอกนะ แต่หลังจากนั้นเขาเข้าห้องทำงาน และคุยงานสำคัญกับอาชิระ และผู้ช่วยคนสนิททั้งสองจนตี 3กว่าจะได้กลับมากอดคนตัวนิ่ม และพอหลับสนิทก็คิดว่าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็เช้า เขาครางอื้ออึงในลำคอ ก่อนจะเอามือบีบขมับ และลืมตาขึ้น จึงได้รู้ว่าสว่างแล้ว พอพยุงตัวลุกและกวาดตามองบนเตียง ก็ไม่เห็นคนนอนเคียงข้างแล้ว มีแต่รอยยับยุยี่ของที่นอนเท่านั้น และกลิ่นหอมของกาแฟสดทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นว่าใครที่กำลังเป็นคนทำ ว่าแล้วจึงรีบลุกจากเตียง ในสภาพที่มีกางเกงในบ็อกเซอร์สีดำเปลือยท่อนบนทั้งหมด เดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวห่อทับเอาไว้เท่านั้น แล้วออกไปหาหญิงสาว อุ๊ย หญิงสาวสะดุ้ง เมื่อมีจมูกโด่งเย็นเฉียบแตะพวงแก้ม พอเธอหันกลับไปหา เขาก็จูบที่หน้าผาก มือหนึ่งก็ประคองผ้าเช็ดตัว ทำไมไม่อาบน้ำให้เสร็จเลยคะ ออกมาในสภาพแบบนี้ได้ยังไง เธอว่าพลางมองเนื้อตัวเขาไล่ต่ำลงไปจนถึงขอบผ้าเช็ดตัว ก็ตามกลิ่นหอมออกมา หอมจริงด้วย หอมกว่ากาแฟอีก เขาพูดไปพลาง จมูกก็โน้มจูบที่พวงแก้มไปพลาง นี่ไปอาบน้ำ เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่จมูกร้ายๆก็ตามมาดมไม่ห่าง คนตัวเล็กทั้งดันทั้งเขิน กระทั่งเธอต้องหุบยิ้ม เมื่อหันไปทางประตูแล้วเห็นว่ามีคนยืนอยู่ พี่ราม เสียงแวดแวดเอ่ยเรียกทำเอาชายหนุ่มชะงัก แล้วหันมาทางต้นเสียง ขณะที่คนมาเยือน มองเขาตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ทั้งโมโหและลอบกลืนน้ำลาย เมื่อเห็นมือข้างหนึ่งของเขากอบกุมผ้าเช็ดตัวอยู่ จะหลุดแลไม่หลุดแล แต่ภายใต้ผ้าเช็ดตัวนั้น เคยทำให้เธอคลุ้มคลั่งได้แค่ไหน พรีม เขาเรียกเธอด้วยน้ำเสียงเรียบ ก่อนจะจัดผ้าเช็ดตัวดีๆ และยังไม่คิดที่จะเดินเข้าห้อง พรีมทำอาหารเช้ามาฝากค่ะ หญิงสาวบอก พร้อมกับวางปิ่นโตลงบนโต๊ะอาหาร แต่สายตายังคงจ้องมองที่สุพนิการาวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ขอบคุณ เขาบอกก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบกาแฟที่กดเสร็จใหม่ๆขึ้นมาจิบ ไปอาบน้ำก่อนสิคะ สุพนิกาบอกเบาๆ กว่าจะอาบน้ำเสร็จ กาแฟเย็นพอดี แล้วคุณพรีมมีอะไรแต่เช้า พรีมก็บอกแล้วว่าจะมาที่นี่ทุกเช้าจนกว่าพี่รามจะ เขาพ่นลมหายใจออกมา ก่อนจะเมินสายตาไปทางอื่น แล้วยกกาแฟขึ้นดื่มเรื่อยๆ
คุณก็รู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว
แล้วไงคะ ก็เมื่อวานพรีมบอกพี่รามแล้วนี่ เธอบอกอย่างหน้าตาเฉย ก่อนจะทำทีเป็นแกะปิ่นโต แล้วนำอาหารออกมาวาง จากนั้นจึงถือวิสาสะเดินไปหาราเมศแล้วเอามือคล้องแขนของเขาก่อนจะเอ่ย เธอช่วยไปเอาจานช้อนครบชุดมาเลยนะจ๊ะ ฉันจะได้เตรียมอาหารเช้าเอาไว้ให้พี่ราม พรียาเอ่ยใช้สุพนิกาต่อหน้าเขาทว่าเขารู้ทันเกม จึงรีบแกะมือเธอออก แล้วหันไปคุยกับสุพนิกาแทน
หนึ่งเตรียมมื้อเช้าให้ผมหรือยัง
เขาถามเสียงนุ่ม ยังค่ะ กะว่าชงกาแฟเสร็จแล้วค่อยไปทำ สุพนิกาตอบ นั้นทำให้พรียาเบะปาก คุณรามกินมื้อเช้าจากปิ่นโตก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา สุพนิกาบอกอีกครั้ง ราเมศจึงจ้องเธอ แล้วรีมองอย่างไม่ชอบใจในคำตอบ
ทำโทษดีไหมนะ ไม่รู้จักรับผิดชอบเลย
เขาแกล้งว่า เป็นเมียแต่ไม่รู้จักเวลา ว่าผัวกินมื้อเช้าเวลากี่โมง นี่หล่อนตื่นกี่โมงเนี่ย ตื่นสายเหรอเราอะพรียาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยาะ ค่ะ ตื่นสาย สุพนิกาตอบตรงๆ แค่ไม่พูดว่าตื่นสายเพราะอะไร
ตื่นสายแบบเนี้ย คืนต่อไปถ้าอ้อนขอให้รักหลายๆรอบ ไม่ตามใจแล้วนะ ผมก็พลอยตื่นสายไปด้วย
ว่าให้เธอเสร็จก็เอานิ้วเขี่ยจมูก แต่คนแอบฟังแทบจะควันออกหู หนึ่งไม่ได้อ้อน คุณต่างหากที่ขอหลายรอบน่ะ เธอก็เล่นมุกไปกับเขา อีกคนก็แทบจะเต้นเร่าๆอยู่แล้ว พี่รามลืมไปหรือเปล่าคะว่าพรีมยืนอยู่ตรงนี้ คนส่วนเกินเอ่ยแทรกขึ้นอย่างไม่พอใจ
เออจริงสิ ไปเตรียมจานช้อนนะ ผมจะไปอาบน้ำ10 นาทีออกมาก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ หญิงสาวรับคำแล้วจึงเดินเข้าครัว โดยทิ้งให้เขาอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าครึ่งท่อนกับอดีตคนรัก
นึกว่ามีมวลอากาศอยู่ทางด้านหลัง คิดว่าไม่มีใคร เลยเผลอพูดอะไรที่ไม่น่าฟังออกไป ขอโทษทีครับ
กับพรีมพี่รามไม่เคย เธอบอกด้วยน้ำเสียงเจ็บใจ
ไม่เคยอะไร
เขาถามเสียงเรียบขึ้น ก็ หลายๆครั้ง แทบจะอาทิตย์ละครั้งด้วยซ้ำ รู้ไหมว่าพรีม เธอหยุดเอาไว้เพียงเท่านั้น ก่อนจะเดินเข้าไปชิดเขา พร้อมกับเอามือแตะที่ขอบผ้าเช็ดตัว จนเขาต้องถอยหลังเช่นกัน
อาทิตย์ไปไหนซะล่ะ
เลิกกันแล้วค่ะ
<laughs> เบื่อกันไวดีนี่ ระดับอาทิตย์ยังเอาคุณไม่อยู่ แล้วจะหาผู้ชายที่ไหนมาช่วยให้คุณหายคันดีล่ะ
เธอไม่คิดว่าเขาจะด่าเธอแรงขนาดนี้ นั่นทำให้เธอแทบจะอุทานออกมาทว่าทำได้แค่เพียงอ้าปากตาโต
พี่ราม นายครับ
เสียงของคนสนิทดังแทรกขึ้น และต้องชะงักตกใจ เมื่อเห็นเจ้านายหนุ่มอยู่กับอดีตคนรัก ในสภาพใส่แค่ผ้าเช็ดตัว แล้วสุพนิกาอยู่ไหน คิดแล้วเขาก็มองหาหญิงสาว
มาก็ดีชนิน มากินมื้อเช้าด้วยกัน
ราเมศบอกพร้อมกับยิ้มให้ลูกน้องนิดๆ แล้วจึงเดินกลับเข้าห้องนอน ในจังหวะเดียวกันนั้น สุพนิกาก็ออกมาจากห้องครัวพอดี หญิงสาวมองไปที่ชนินด้วยสายตาเลิ่กลั่กและยิ้มนิดๆ แต่ชายหนุ่มก็ดูจะเหมือนมีคำถาม
มาได้ยังไงครับ
เขากระซิบถามหญิงสาวเบาๆ เพื่อไม่ให้ผู้มาเยือนได้ยิน ไม่ทราบค่ะ สุพนิกาตอบ ในจังหวะเดียวกันนั้น พรียาก็เดินไปนั่งที่เก้าอี้ ตรงข้างๆเก้าอี้ที่ราเมศนั่งประจำ เธอชื่ออะไร พรียาเอ่ยถามขึ้นพลางเชิดหน้า ชื่อหนึ่งค่ะ สุพนิกาตอบเสียงเรียบ ขณะที่กำลังจัดจานอาหารบนโต๊ะไปด้วย เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร หญิงสาวถามขึ้นอีก ยังกับตัวเองเป็นต่ออย่างนั้นแหละ รู้ค่ะ สุพนิกาตอบสั้นๆ ทำให้พรียายิ้มออกมา เพื่อที่ตัวเองจะได้บอกสถานะ หากแต่สุพนิกาก็พูดขึ้นอีก แฟนเก่า ทำเอาพรียาถึงกับชักสีหน้าชนินก็แทบจะหลุดขำ นี่เธอ ถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าเสลอ พี่รามเขาแค่งอนฉัน หญิงสาวหันไปว่าให้สุพนิกา หากแต่เธอยืนนิ่งไม่สะทกสะท้านอะไร
<laughs> งอนนานดีนะครับ
ชนินแทรกขึ้นพลางหัวเราะเยาะ แล้วทำอะไรถึงได้งอนกันเหรอคะ สุพนิกาแกล้งถาม พรียาคิดคำแก้ตัวไม่ทัน และแน่นอน ไอ้ปากมากก็แทรกขึ้น
เจอเมียขึ้นขย่มเพื่อนผัวซะขนาดนั้น นายเขาไม่มีปืนติดตัวไปในตอนนั้นก็ถือว่าบุญหัวแล้วครับ คุณหนึ่ง
ไอ้ชนิน แก ชนินก็ทำสีหน้าล้อเลียนเยาะหยันสุด
ๆ แล้วคิดเหรอว่าของเน่าเสีย นายเขาจะเก็บกลับมากินต่อ
ไอ้ชนิน ไอ้ขี้ครอก พรียาถึงกับกรีดแล้วลุกพรวดชี้หน้าชนินอย่างเหลืออด
แต่ถ้าจะเอามาแย่ๆพอให้เสียวและหายอยาก ก็คงจะพอได้ คุณอาทิตย์ก็คงจะหมดเงินหมดน้ำยาแล้วสินะครับ ถึงได้สมซานกลับมาเมื่อเห็นว่านายรับมรดกกองใหญ่
แกหุบปากเดี๋ยวนี้นะ
คงต้องหาอะไรมาอุดปากผมแล้วล่ะ พอดีว่าผ้ามันติดตาอยู่ในมือถือผมเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าสวดทรงองค์เอวของแฟนเก่าเจ้านายเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ถ้าได้ฟรีๆใครก็เอา ไอ้ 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 หญิงสาวเอาแต่ร้องแวดๆขณะที่สุพนิกาแทบจะเอามือปิดหู จังหวะที่ราเมศเดินออกมานั่ง โดยที่เขาก็ไม่ได้เอ่ยอะไร ปรับสีหน้าให้เรียบเฉยราวกับว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น หรือไม่ได้ยินเสียงแวดๆนั้นหลายครั้ง และนั่นทำให้พรียาหยุดกรีดทันควัน จากนั้นค่อยๆนั่งลง ส่วนชนินมองแล้วยิ้มอย่างผู้ชนะ
เมื่อกี้เสียงอะไรจ๊ะ
ราเมศหันมาถามสุพนิกาเสียงทุ้มนุ่ม คือพอดีมดกัดคุณพรีมนะคะ น่าจะหลายตัว ก็เลยกรีดไปด้วยเกาไปด้วย สุพนิกาตอบ เท่านั้นแหละ ราเมศถึงกับยิ้มจนเห็นฟันเรียงสวย นี่คือรอยยิ้มที่เธออยากเห็น แล้วชนินก็เห็นเป็นครั้งแรก ส่วนพรียาแทบจะตาถลนออกมาอยู่แล้ว คุณยิ้มแล้วหล่อจังเลยค่ะ สุพนิกาเอ่ยปากชมและยิ้มหวานให้เขา นั่นก็ยิ่งทำให้เขายิ้มกว้างมากขึ้น แถมยังมีลักยิ้มตรงมุมปากด้วย
เพราะเงี้ยมดถึงไต่เต็มโต๊ะไต่เข้าไปในกางเกงในผมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ชนินแซวพร้อมกับทำท่าคันยุกยิก ทานเถอะค่ะ จะได้ไปทำงาน สุพนิกาบอกก่อนจะจัดอาหารให้กับเขา ชนินก็ร่วมโต๊ะด้วย เขาก็กินไปพลางขมวดคิ้วไปพลาง อาการเดียวกันกับราเมศไม่มีผิด อร่อยไหมคะ พรีมลงมือทำเองกับมือเลย หญิงสาวถามราเมศอย่างเอาอกเอาใจ
ปกติไม่เคยทำอาหาร
เขาตอบกลับ ก็แค่อยากให้ช่วงเวลาดีๆของเรากลับมา มันเป็นสิ่งที่พี่รามต้องการไม่ใช่เหรอคะ ดูเหมือนว่าเธออยากจะตอกย้ำว่าจะกลับมาขอคืนดีกับเขาเสียเหลือเกิน และคงอยากจะทำให้สุพนิกาเห็น
รสชาติเป็นยังไงชนิน พอกินได้ไหม
เจ้านายหนุ่มลองถามอย่างเชิง
ก็ถ้าใกล้ตายแล้วมีอาหารอย่างเดียวตรงหน้าก็กินได้ครับ
พรียาถลึงตาใส่เขาอีกครั้ง ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าพี่รามจะเลี้ยงคนประเภทกัดเก่งยิ่งกว่าหมาเอาไว้ตั้ง10 ปี
ผมไม่ได้แค่กัดเก่ง แต่ทั้งกินทั้งถึงไม่ให้เหลือซากก็ทำได้ ผมย่อยอาหารเน่าเสียเก่ง อย่ายั่วเยจนเหลืออดก็พอ
ประโยคสุดท้ายเขาก็เหลืออดเช่นกัน เพราะหญิงสาวดูจะไม่เกรงใจเจ้านายของเขาและสุพนิกาเลย ฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจเช่นกัน แต่ราเมศก็ไม่คิดว่าชนินจะพูดขู่ออกมาเช่นนั้น
เอาละเอาละชนิน รีบกินรีบเสร็จ อีกครึ่งชั่วโมงอาชิจะมา ส่วนคุณพรีม
เขาหันมาเรียกหญิงสาวเหมือนจะเป็นเชิงปราม พรีมจะอยู่ จะดูแลพี่รามและจะกลับตอนค่ำ
ดีจังเลยครับ ระหว่างที่เจ้านายยังไม่เข้าไร่ ก็จะมีทั้งเมียหลวง
คำว่าเมียหลวงชนินชี้มือไปทางสุพนิกาก่อนจะเอ่ยต่อ
และเมียน้อย
คำนี้เขาชี้มือไปทางพรียา
คอยแท็กมือกันดูแลเอาใจ ผมนี่อิจฉาจังเลย เมียคนเดียว ไม่มีน้อยที่ไหนอีกทั้งนั้น
ราเมศตอบกลับ พี่ราม แต่พรีม ไอชนินฉันไม่ใช่เมียน้อย
ออกจากแถวไปแล้วกลับมาต่อใหม่ก็เมียน้อยทั้งนั้นแหละครับ แต่ถามหัวแถวก่อนนะครับ ว่าอยากจะแบ่งปันหรือเปล่า
ชนินเอ่ยก่อนจะหันมาหาสุพนิกา ขณะที่เธอยังคงเคี้ยวอาหารแซงไม่สนใจกับเรื่องราวที่นั่งฟัง คะ พูดถึงเรื่องอะไรกันเหรอคะ
คือผมจะถามคุณหนึ่งว่า อยากแบ่งสามีกับใครหรือเปล่า
คืออาหารจืดชืดคงไม่เหมาะกับคุณพรีมแล้วล่ะค่ะหนึ่งขอเก็บไว้กินคนเดียวดีกว่า ของแบบนี้ใครจะแบ่งล่ะ หรือว่าคุณพรีมชินกับการแบ่ง คำตอบของเธอทำให้เขาใจเต้นแรง ไม่รู้ว่าตอบจริงหรือว่าอยากเอาชนะกันแน่ พี่รามนางเด็กของพี่ราม หญิงสาวทำท่าจะหันไปฟ้อง ราเมศจึงตัดสินใจวางช้อนแล้วดื่มน้ำ นั่นทำให้เธอหน้าเสีย อิ่มแล้วเหรอคะ ทานไปได้นิดเดียวเอง
จริงๆแล้วผมอิ่มกาแฟตั้งแต่ตอนที่หนึ่งชงให้แล้วล่ะแต่เห็นคุณทำมาฝากเลยไม่อยากให้เสียของขอบคุณมากนะครับพรีมแต่ครั้งหน้าไม่ต้องลำบากเพราะผมมีภรรยาคอยทำให้อยู่แล้ว
พรีมก็เป็น
ยังคงเป็นลูกค้าบริษัทอยู่ตราบใดที่ไม่ทำให้การค้าขายของเรามีปัญหา
หญิงสาวกำลังจะแสดงความเป็นเจ้าของ หากแต่ราเมศต้องรีบแทรกขึ้น เพราะไม่อย่างนั้น เมียของพี่รามคงหลุดออกมาจากปากเธอ เขาไม่อยากให้เป็นปัญหา และไม่อยากจะเอออหรือเปิดโอกาสในทุกรูปแบบกับความสัมพันธ์เก่าอันไร้ค่าเด็ดขาด ที่สำคัญ เธอจะได้ไม่ต้องคิดต่อว่าเขาให้โอกาสเธอหรือไม่ นอกเสียจากว่าเธอจะทู่ซี้และหน้าด้าน